มองข้างล่างไม่เท่าไหร่ พอขึ้นมาโอ้โห ดูครับ เดี๋ยวจะให้ดู โอ้โหยังใหญ่อ่ะ เนี่ยครับผม โอ้โหใหญ่จริงๆ ถอดแล้วครับผมนี่ น้ำไม่รู้เป็นไงครับผมนู่นน้ำอยู่ข้างบน ไม่บวมเท่าไหร่ไม่ปูดเท่าไหร่ครับผมไม่อูมเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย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 โอ้โหปิดตาซ่อนรูป อุ้ยน้ำอย่างใหญ่ครับผม ดูครับ โอ้โหซ่อนรูปซะอย่างนั้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีตอนบ่ายๆครับ เมื่อเช้าก็ได้ไปตีออกจากไร่ปาล์มสวนปาล์มให้เขามาหนึ่งหลังครับผมเนาะพื้นที่ล่างพื้นที่ราบครับผม น้ำผึ้งไม่ดีเลยครับผมพื้นที่ราบเนาะน้ำจะออกฝ่อๆเลยครับผม เลยตี ให้เจ้าของสวนกับคนเจอแบ่งให้เขาแบ่งกันเลยครับผมเนาะ เดี๋ยวรอบบ่ายนี้เดี๋ยวเราลองมาดูบนเขามั้งครับผมนี่แหละครับผมเดี๋ยวเดินตามทางนี่ ในหลุมนู้นครับผม ดูยุง โหยุงเยอะ เดี๋ยวลองมาดูครับผมบนเขาน้ำจะเป็นยังไงครับผม แต่ดอกไม้ไม่ค่อยมีออกครับผมมันร่วงมันหล่นหมดแล้วครับผมเราไม่รู้น้ำจะเป็นยังไงต้องไปลองลุ้นดูครับผม เขานี้ก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกครับผมของปีนี้เนาะ มันเป็นคลอง เมื่อกี้ผมเดินมาเห็นแม่มันลงกินน้ำอยู่ครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเจอรังหรือเปล่าเดี๋ยวเดินหาตามคลองเก่าๆนั่นแหละครับผม ยังไงก็ท่านใดเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผมเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นดูกันว่าน้ำจะดีไหมครับผม เขาเนี่ยเขาใกล้ๆบ้านนี่แหละครับผม ด้านล่างน้ำถอดเอ้ยน้ำฝ่อผึ้งถอดมาแล้วครับผม บนเขาไม่รู้เป็นไง แต่บนเขามันก็จะได้เปรียบอย่างนึงครับผมดอกไม้มันเยอะครับผม ดอกนั่นดอกนี่สารพัดดอกไม้ครับผมเนาะ ที่ผึ้งมันจะกินได้ครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันดูครับผมว่า จะเจอสักรังไหมแล้วน้ำจะดีไหมครับผมเดี๋ยวไปติดตามลุ้นกันครับผม ลูกสำรองครับผม นี่หล่นเต็มเลยครับนี่ นี่ครับผม ลูกสำรอง เต็มต้นเลยครับ เต็มโคนต้นเลย นี่ครับผม เต็มอยู่ครับผมนี่ โอ้ยเกลื่อนเลยครับผมลูกสำรองเนาะ บานาน่าเรียกลูกอะไรครับ นี่ครับผมไม่ใช่ละมุดนะครับผม ดูครับผมเต็มเลย นี่ บ้านผมเขาเรียกลูกไข่ช้างครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะให้ดูด้านในครับผม นี่ครับผมด้านใน กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผมเนาะ แต่บ้านผมเขาเรียกลูกไข่ช้างครับผม นี่ครับผมเม็ดในมัน กลิ่นก็หอมๆดีครับผม น่าจะกินไม่ได้แล้วครับผมถ้าเกิดกินได้พวกลิงน่าจะกินหมดแล้วครับผมดูหล่นเกลื่อนเลยครับผม ดูเต็มต้นเลยครับผม เนี่ยครับผมต้นมัน สูงลิบเลยครับผม ลูกมะไฟ อยู่ข้างต้นมะไฟครับผม เกิดกินได้พวกกระรอกพวกลิงน่าจะกินแล้วครับผม เต็มต้นเลยครับผม บ้านนาเรียกลูกอะไรครับผมบ้านผมเรียกลูกไข่ช้าง รังต่อ ต่อนอนวันครับผมนี่ครับผม รู้ว่ามีแม่หรือเปล่าครับผมนี่ มีครับผม มีแม่อยู่ครับผมแม่ออกมานะ คิดว่าจะไม่มีแม่ แต่ผมเนี่ยมันต่อยเอา ต่อนี่ไม่เหมือนผึ้งนะครับผม ต่อนี่ ตัวหนึ่งนี่ต่อยได้หลายทีนะครับผมไม่เหมือนผึ้งผึ้งตัวหนึ่งต่อยได้ทีเดียวครับผม คิดว่าจะไม่มีแม่ <laughs> ครับ ผมได้เดินมาเจอแล้วครับผมนั่นครับผมผึ้ง นั่นครับผมดำๆนั่นเลย ไม่สูงครับผม ขึ้นง่ายครับผมนี่ นี่ต้นนี้แหละครับผม รังก็ใหญ่ใช้ได้เลยครับผม แต่น้ำแลไม่ค่อยขึ้นครับผมน้ำไม่ค่อยขึ้นเนาะเดี๋ยวจะตีตอนไว้ครับผมเนาะ ตีตอนไว้รอดอกไม้ช่วงกลางเดือนห้าเดี๋ยวมาดูอีกทีครับผม ไปผมจะทำครบขึ้นกันเลยครับผม รังก็ใหญ่เลยแหละครับผม น่าจะเป็นต้นกระท้อนสองครับผมนี่ครับผมต้นนี้เลย เนี่ยครับผมต้นดำๆเนี่ยครับผม นู่นผึ้งไม่ยากครับผมขึ้นไม่ยาก ไปครับเดี๋ยวทำครบขึ้นกันเลยครับผม ได้มากไปน้อยก็ตีไว้ก่อนแล้วครับผม ตอนไว้ ไปครับผมลุยกันเดี๋ยวทำครบลุยกันเลยครับ เกือบถึงแล้วครับผม โอ้ขึ้นต้นเล็กมาครับผม ดีมันขึ้นง่ายครับต้นนี้ไม่สูงครับผม เดี๋ยวจุดครบก่อนครับผมเดี๋ยว กระดือปีกนิดนึงครับผมถึงผึ้งเลยครับผมนู่นผึ้ง น้ำไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม รังแรกครับผมของป่านี้ จุดครบกันครับ ไปครับผมเดี๋ยวกระเดือปีกนิดนึงเดี๋ยวไปเจอกันตรงง่ามผึ้งกิ่งผึ้งเลยครับผม มีหนามหวายด้วยครับผม ลงครับผึ้ง โอ้รังใหญ่ <laughs> แต่น้ำไม่ใหญ่เหมือนรังเลย น้ำไม่อูมครับผมเขตนี้ กบดับไปแล้ว เดี๋ยวจุดคบกันครับผม เดี๋ยวจะแตกซะก่อน อันตรายครับคบดับ หัวไม่ป่องเลยเขตนี้ หลังใหญ่เลย น้ำหวายครับผมเยอะ ดูครับผมรัง หูใหญ่เท่าไหร่ มองล่างไม่ใหญ่ครับเท่าไหร่พอขึ้นมาข้างบนคือใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวเก็บกิ่งผุลงกันครับผม เดี๋ยวจะพลาดเหยียบผิดซะนี่ โหผึ้ง มองข้างล่างไม่เท่าไหร่ พอขึ้นมาโอ้โห ดูครับ เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยครับ โอ้โหยังใหญ่อะ เนี่ยครับผม โอ้โหใหญ่จริงๆ ถอดแล้วครับผมนี่ น้ำไม่รู้เป็นไงครับผมนู่นน้ำอยู่ข้างบน ไม่บวมเท่าไหร่ไม่ปูดเท่าไหร่ครับผมไม่อูมเท่าไหร่เนาะ เฮ้ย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 โอ้โหปิดตาซ่อนรูป อุ้ยน้ำอย่างใหญ่ครับผม ดูครับ โอ้โหซ่อนรูปซะอย่างนั้น เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับผม ว่าน้ำไม่ใหญ่ครับผมพอขึ้นมาซ่อนรูปซะอย่างนั้นครับผมน้ำอย่างใหญ่เลยครับผมมันเป็นคอนเก่าครับผมกิ่งนี่เพิ่งเห็นหัวน้ำเก่ามันครับผมนู่นหัวน้ำเก่าครับผม นี่ครับผมหัวน้ำ ดูครับผมปิดตาใหญ่เลยครับนี่ดู โอ้โหหัวอย่างใหญ่ครับผม ปล่อยครับผมเดี๋ยว ไม่โดนฟัน โอ้โหดูน้ำครับผม เปิด ซ่อนรูปชัดๆ <laughs> มองข้างล่างว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม โอ้โห สวยเลยครับน้ำแบบนี้ ดูรังครับผม หาที่ตั้งกล้องตัดครับ ขวางหน่อยครับผมมันมีกิ่งผุนี่ครับผมมันหักขวางหน่อยครับนี่ ตัดครับผม ครับกล้องจะได้มุมนี้ครับผม ถอดหลายเที่ยวแล้วครับนี่ โอ้มีน้ำนี่ เกสรไม่มีครับผม จุดครบลงครับผมครบดับ ต่อยครับครบดับต่อยเลย คิดว่าไม่มีน้ำครับทีแรกคิดว่าแต่น้ำน้อยประมาณสักขวดกว่าๆที่ไหนได้ครับผม ซ่อนรูปเฉย <laughs> ดูครับผมน้ำโอ้โหสุดๆครับผม ใหญ่จริงๆ ที่แรกตอนเดินขึ้นมามันไม่มีมันไม่มีดอกไม้ด้วยนะครับผม ดูครับผมถุงยี่สิบคูณสามสิบ ดูปากมันสิครับผม ความยาวของมันอะ ไม่สนิทนะครับผม โอ้โห มองเห็นข้างเดียวด้วยครับผม โอ้ หัวยังใหญ่ ชึบชึบโอ้ย สิบบวกแน่นอนครับแบบนี้ ตัดเป็นถุงเดียวไปเลย ไปครับผมเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างครับผมเดี๋ยวผม ซ้อนหัวน้ำลงนะครับผมเอาถุงซ้อนก่อน ดีนะกิ่งมันนั่งตัดไม่ยากครับผมกิ่งมัน กิ่งมันพอดีไม่เอื้อมเท่าไหร่ ครับ ดวงมันจะได้ครับผมที่แรกว่าจะไม่ตีครับผมเนาะมองจากข้างล่างขึ้นไปว่าน้ำมันไม่ไม่อูมเท่าไหร่ครับผมว่าจะไม่ตีว่าจะเก็บไว้ตีช่วงเข้าเดือนห้าครับผม พอดี กะว่าตัดตอนไว้สักรอบหนึ่งครับผมเนาะ ซ่อนรูปซะอย่างนั้นครับผมดูหัวน้ำครับผมสิบบวกครับผมนี่ ดูครับผมปิดตาสวยเลยครับนี่นี่ครับผมก้อนใหญ่นะครับนี่ สิบสองสิบสามโลไม่ขาดครับนี่น้ำก้อนนี้ครับผมตัดเป็นถุงเดียวเลยครับผม น้ำสี ออกเนี่ยครับผม ใสๆเนาะมันเป็นเกสรนะผมไม่รู้ดอกอะไรครับผมแต่ตอนเดินขึ้นมาดอกไม้ผมไม่เห็นนะว่ามันมันเป็นดอกอะไรมั่งครับผมมันเป็นป่าใหญ่อย่างว่าแล้วครับผมไม่เหมือนไม่เหมือนน้ำอยู่ในป่าปาล์มครับผมที่ผมตีกับต้นปาล์มน้ำเหลืองใสน้ำเหลืองน้ำเหลืองสวยเลยแหละครับผมเนาะ นี่น้ำออกเนี่ยครับผมเหลืองเหลืองใสๆนะครับผมมันเป็นกับเกสรครับผม โอ้สิบกว่าแล้วครับผม ทีแรกจะไม่เอาอยู่แล้วครับผม ดวงมันจะได้อย่างว่าครับผมลังเดียวอย่างนี้พอเลยครับผมเดี๋ยวกลับบ้านเลยครับผมเนาะแบบนี้ เดินหาไม่ได้แล้วครับผมแบบนี้ หนักแล้วครับผมสิบสิบกว่าโลแล้วครับนี่สิบสองสิบสามโลไม่น่าขาดครับผม ไปผมคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วครับผมได้แบบฟุกๆครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับผม